สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้นby กะฉ่อนในโหมดของกะฉ่อนพระเครื่องนะครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อน.com เดินทางมาที่วัดบางแวกภาษีเจริญนะครับเพื่อที่จะมารับมอบมวลสารนะครับมวลสารที่จะไปสร้างเหรียญพระผงนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อน.com โดยปกติแล้วจะมาขอพบกับท่านพระครูธีระธรรมานันท์เจ้าคณะแขวงบางแวกและเจ้าอาวาสวัดบางแวกแต่วันนี้นะครับพระเดชพระคุณท่านติดภารกิจแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับท่านก็ให้พบกับตัวแทนของทางวัดนะครับนั่นก็คือท่านพระประหลัดอุดมนะครับวันนี้จะได้มอบนะครับมอบ มวลสารที่จะนำไปสร้างนะครับ พระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณว่ามีอะไรบ้างนะครับนมัสการครับท่านพระอุดมครับ
เจริญพร
ครับมวลสารที่จะ มอบให้กับทีมงานกะฉ่อน.com วันนี้ในถุงนี้อะไรครับท่าน
อันนี้คือเกสรดอกไม้
ครับ
ที่ญาติโยมมาบูชาองค์หลวงพ่อเสือ
ครับ
ที่ทางวัดบางแวกก็เก็บเอาไว้เพื่อจะมาทำการบดเป็นผงเพื่อเอาไว้ทำพระหลวงพ่อเสือแล้วไว้แจกญาติโยมพอดี
ครับ
ทาง กะฉ่อน.com
ครับ
ก็ได้ยินข่าวว่ากำลังสร้าง
ครับผม
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อผงทางวัดก็เลย
ครับผม
ขอมอบ
เกสรดอกไม้
เกสรดอกไม้
ครับ
ที่
เก็บไว้
ญาติโยมมาบูชาหลวงพ่อเสือที่เก็บเอาไว้
ครับ
เอาไปเป็นมวลสาร
ครับผม
ทาง พระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
ครับ
อันนี้ขอมอบให้นะ
ครับผม ครับ แล้วนี่อะไรครับ
ส่วนอันนี้ก็คือมวลสารที่เป็นพระ ที่อยู่ในใต้ฐาน องค์หลวงพ่อเสือ
ครับ
และอาตมาก็เก็บมา
อืม
แล้วทำการบดร่อน จนเป็นผงหมดแล้วนะอันนี้เป็นผงหมดแล้ว
ครับผม
จะมีพระของหลวง พ่อต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้
ผสมอยู่ด้วย
โห
นี่นะ
ครับ
ก็อยู่ในฐานทั้งหมดเลย
ครับผม
อันนี้ก็มอบไว้ให้
ครับผม
เอาไปทำพระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับผมครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือมวลสารที่ทางกะฉ่อน.com ซึ่งได้รับมอบจากท่านพระปลัดอุดมจากตัวแทนจากวัดบางแวกนะครับทีมงานกะฉ่อน.com ก็ได้รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามการแจกเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระผงนะครับเหรียญตะกัวเหรียญทองแดงเหรียญทองเหลืองนะครับทาง www กะฉ่อน .com ย้ำนะครับว่าเราแจกฟรีนะครับผมแจกฟรีนะครับถ้าเป็นทางโซเชียลแคมก็กะฉ่อน .com ถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค่ายเพลงกะฉ่อน .com นะครับ Facebook ของเรานะครับแฟนเพจค่าย กะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เจริญพร เจริญพร